สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินพามาเดินโครงการอภิมหาโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพนั่นก็คือ One Bangkok ครับ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของกรุงเทพเลยครับปลุกให้คนกรุงเทพมีชีวิตชีวาเพิ่มเข้าไปอีกคือแต่เดิมกรุงเทพก็มีชีวิตชีวาคึกคักอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับยิ่งตอนนี้มีการพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดในหลายๆจุดของในกรุงเทพ จนต่างชาติบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับนี่มาเมืองไทยนี่ดูเหมือนไม่ใช่โลกที่สามแล้ว แต่เป็นประเทศที่พัฒนาในทุกๆด้านนับวันยิ่งจะดีวันดีคืน จนเรารู้สึกได้ใช่เลยครับแอดมินก็เห็นด้วย โครงการ One Bangkok นี้ใช้เงินลงทุนสูงมากครับกว่าแสนล้านบาทพรั่งพร้อมไปด้วย อาคารสำนักงาน ที่พักอาศัยระดับ luxury มีทั้งโรงแรมมีทั้งคอนโดระดับห้าดาว ความสูงของตึกในอาคารทั้งหมดนะครับมีตึกสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ เมตร และถูกจัดว่าติดอันดับตึกสูงที่สุดหนึ่งในสิบของอาเซียนทีเดียวครับ ภายใต้คอนเซปต์ที่เขาวางไว้นะครับว่าคือศูนย์กลางของไลฟ์สไตล์ ครบวงจรระดับโลก ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือโรงแรมอันดาร์ครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำของโรงแรมระดับโลกก็มาเปิดที่นี่เช่นเดียวกัน แต่โรงแรมนี้ก็ยังมีสาขาที่พัทยาและที่ประเทศสิงคโปร์ด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โซนสตอรี่นะครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ ตรงช่วงที่เป็นพื้นที่เปิดโล่ง ที่มองเห็นอยู่ไกลๆนั่นคือการประดับตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสครับสวยงามมากๆแล้วก็ผู้คนก็เดินกันไปเดินกันมา ให้ดูบรรยากาศครับนี่ครับ ตกแต่งด้วยไฟประดับตามต้นไม้เล็กๆนี่ครับแล้วก็มีคนมานั่งเล่นโอ้แล้วนี่ก็เป็นตัวอะไรครับริบบิ้นม้วนไปม้วนมา สวยแล้วก็น่ารักดีครับ บรรยากาศก็เพลิดเพลินดีนะครับ คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะไปเลยกลายเป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนไปในตัวครับ ถือว่ามาผ่อนคลายแล้วก็มานั่งชิลๆกันได้นะครับ ตรงนั้นคือต้นคริสต์มาสเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลย นี่ครับต้นคริสต์มาสที่ว่า แสงไฟและความสูง สูงราวๆตึกสามชั้นนะครับเขาว่ากันอย่างนั้น ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของช่วงปีใหม่นะครับคนก็มาเดินเล่นกันไปเดินเล่นกันมาถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดแล้วครับเป็นสีสันครับ ด้วยพื้นที่ของ One Bangkok ที่มีถึงหนึ่งร้อยสี่ไร่แอดมินคิดว่าโอ้โหถ้าให้มาเดินจริงๆคงเดินไม่หมดครับเพราะกว้างใหญ่มาก ถ้าเดินกันจริงๆแล้วคงจะเมื่อยขาจนขาลากกันไปเลย ความรู้สึกที่มาก็เหมือนพื้นที่นี้ถูกโอบล้อมด้วยอาคารและก็ตึกสูงครับ ได้บรรยากาศที่แปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่ง มีมุมนั่งเล่นชิลๆเยอะอยู่นะ ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่เมืองนอกอยู่นะครับ ท่านผู้ชมคนไหน เคยไปมาแล้วบ้างลองบอกแอดมินก็ได้นะครับ ส่งคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า มีความรู้สึกยังไงเวลาเข้ามาเดินเล่นที่ One Bangkok ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นชิ้นงานของประติมากรรมที่ทำด้วยโลหะอะไรสักอย่างครับ ก็ดูแปลกตาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ผู้คนก็ออกมาเดินเล่นออกมาถ่ายรูปกัน ดูบรรยากาศในช่วงของปีใหม่กันแบบเพลินๆครับ ให้ดูบรรยากาศแบบเรื่อยๆกันไปก่อนนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีโซนให้ซื้อหาด้วยการรับประทานอาหารของกินเล่นและช้อปปิ้งครับ เรียกว่าตลาดคริสต์มาสครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินชมดูครับว่าขายอะไรกันบ้างในตลาดนี้นะครับ ครับ อย่างร้านนี้น่าจะเป็นตุ๊กตาของน้องเป็ดน้องหมา แล้วก็อะไรอีกหลายๆตัวน่ารักดีครับ ตรงฝั่งนี้ขายอะไรเอ่ย อ่านว่าโกโก้คัส น่าจะเป็นของกินที่ทำมาจากมะพร้าวครับ ทางขวามือของผมก็ยังมีมุมถ่ายรูปนะครับ ให้ทุกคนได้มานั่งถ่ายรูปกันได้ จัดเป็นมุมน่ารักน่ารักมีเก้าอี้ให้ด้วยครับ ประดับตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาส เดินกันไปต่อครับ ดูว่าสองข้างทางนั้น แต่ละร้านขายอะไรกันบ้าง อย่างร้านนี้ก็ขายของกินเล่นครับ เอาไว้กินขบเคี้ยวได้ ติดกับร้านนั้นก็คือขายของหวานเป็นพวกช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครับ เป็นของหวานอยู่ในถ้วยเล็กๆน่ารักดี นี่ร้านนี้เลยครับ ร้านนี้น่ารักครับ ขายของประดับตกแต่งวันคริสต์มาสครับ นี่ครับ มีปล่อยหิมะออกมาด้วย เสาที่พ่นละอองของหิมะตกลง ตรงนี้ก็ยิ่งน่ารักใหญ่เลย มีซานตาคลอสด้วย เป็นเสาตั้ง อ้าว มีตัวซานตาคลอสเต้นโยกเยกโยกเยกตรงนี้ด้วย ร้านนี้ขายอะไรฮะ สโมกี้ อ๋อ ของกินเล่นอีกแล้วครับ อ๋อ มาดูกันต่อครับ มีรถไฟด้วย อ๋อ ชิงช้าสวรรค์ และนี่ครับม้าหมุน อ๋อ เป็นกวางเรนเดียร์หมุน แล้วก็นี่ครับ โอ้โห ของหมุนหมุนทั้งนั้นอยู่ในตู้โทรทัศน์ อุ๊ย เดินมาตรงนี้คนเริ่มแน่นแล้วครับ เริ่มเดินสนุกแล้ว มีของสวยๆงามๆ แล้วก็มีของกินเล่นครับ ขายอยู่เป็นระยะระยะ แล้วแต่ร้านไหนจะขายอะไรเดินมาตรงนี้เจอร้านขายขนมอีกแล้วครับ เป็นพวกช็อกโกแลตอีกแล้ว เขียนว่าไส้แน่นหวานน้อย ดูไบช็อกโกแลตครับ เจอขนมแปลกๆอีกแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของหวานหรือของคาวครับ ดูเหมือนผสมผสานกันยังไงบอกไม่ถูก นี่ครับ ดูบรรยากาศคนเข้าอยู่ในซอย ด้านหลังก็เป็นต้นคริสต์มาส ส่วนตรงนี้ขายอะไรครับ ตุ๊กตา แล้วก็อิตาเลียนโซดาครับ เครื่องดื่มต่างๆ อ๋อ เห็นแล้วแวบๆ ขายคอนดอกด้วยครับนี่เลยตรงนี้เลยครับ ถ้าใครชอบซาลาเปาครับ นุ่มๆ สอดไส้ โอ้ มีไส้หลายไส้ด้วยนะครับ ไส้ถั่วดำ มีหลายไส้ครับ ดูแล้วน่ากินมากเลยครับ ท่าทางจะนุ่มน่าดูเลย เป็นเปาสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อ๋อ อย่างนี้ต้องหาเวลามาลองทานกันแล้วนะครับ บรรยากาศเริ่มพลุกพล่านกันมากขึ้นครับตรงนี้ คึกคัก มีชีวิตชีวาจริงๆครับ One Bangkok ในยามเย็นของวันนี้ คราวนี้ลองมาดูภายในตัวอาคารข้างในบ้างครับว่าขายอะไร แล้วแต่ละชั้นมีทั้งหมด ห้า ชั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะมีร้านค้าขายสิ่งของต่างๆ แล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารนี้สังเกตว่ามีทุกชั้นเลยครับ ถ้ารู้สึกว่าเดินมาแล้วหิวอยู่ตรงไหนจุดไหนก็สามารถแวะซื้อได้ครับ เพราะมีร้านอาหารอยู่แทบทุกชั้นเลยครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ พื้นที่ภายในตัวห้างนี่กว้างใหญ่มากๆ เดินไม่มีทางหมดเลยครับ ถ้าจะให้หมดจริงๆ คงต้องใช้เวลาเป็นวันๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดู One Bangkok กันพอประมาณนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ